ก็สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับสู่มินนี่ครับ กับเกม Delta Force นะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นบน Garena นะ นี่เลย Delta Force Garena นะครับ ตัว Delta Force Aimbot เรานะครับ สามารถเล่นบน Garena ได้นะ หลายคนถามมาเยอะมากนะครับ ไม่ไหวจะพูดนะครับ การ run โปรเนี่ยก็แม่งโคตรจะง่ายอีก นะครับ ก็คือมึงกรอก user password นะครับกำหนดเองก็ได้หรืออะไรก็ได้ แล้วมึงก็กรอก key ตรงเนี้ยนะครับ มันจะใส่แค่รอบแรก รอบต่อๆไปมึง login แค่ user กับ password ก็เพียงพอละ แล้วมึงก็ login เข้าไป นะครับ จากนั้นมึงก็ไปเลือก เอ่อ ที่ตรงกับ key มึงอะนะครับ อ่ะ เดี๋ยวทำให้ดู นี่นะครับ มันจะขึ้นว่า by pro ไทยแบบนี้นะ คุณก็กด inject ไป นะครับ กด inject รอครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวจะมี ซี เอ็ม ดี โผล่ขึ้นมานะครับ วันนี้เนี่ยมาเล่นบน Garena ให้ดูนะครับ นะ แล้วก็ จริงๆอ่ะ นะครับ มันสามารถกดคลิกขวาได้เลยจิ้มแล้วกดคลิกขวานะ แล้ว key ก็จะวางให้ กด enter มันจะบอก success กด enter สองรอบนะ ตรงนี้เนี่ยก่อนเราจะเข้าเกมนะครับ ให้กด enter สองรอบ แล้วก็ทำการเปิดเกม แค่นั้นแหละ ง่ายปะ ง่ายจัดนะครับ ก็ปิดตัว loader สีม่วงด้วยอย่าเปิดค้างไว้นะ เหลือแค่ไอ้หน้า ซี เอ็ม ดี นี้ไว้นะครับ จิ้มบนฐานด้านบน ก็อันนี้เล่นบน Garena นะครับ นี่ชัดเจนเลย นะครับ Garena นะครับ เมื่อเข้ามาอยู่หน้าล็อบบี้เกมแบบนี้นะครับ เอาตัวโปรแกรม ซี เอ็ม ดี ขึ้นมากด enter ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีเสียง ตึ๊ด นะครับ ตัวโปรติดละ นะครับ คุณไปที่ loadout นะครับ แล้วก็ลงไป test นะครับ วิธีการตั้งค่าโปรเนี่ยง่ายๆเลย คุณเข้าไปที่เว็บไซต์ by Pro ไทยนะครับ แล้วเข้าไปที่ตัว aimbot ที่เราจะเล่นอ่ะนะครับ ฟังก์ชันรายละเอียดเนี่ย มันจะไม่มีเมนูเว้ย มึงต้องใช้ เอฟ หนึ่ง ถึง F เอฟ เก้า ในการปรับแต่งนะครับ หลักๆเลยมึงไม่ต้องปรับอะไรครับ ปรับแค่ลด smooth เอฟ สอง กับตำแหน่งล็อกนะครับ ตำแหน่งล็อกเนี่ยก็คือก็จะมี เอฟ หก กับ เอฟ เจ็ด เนาะ เอฟ หก เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเรา test ล็อกก่อน ตอนนี้ล็อกอยู่ตรงหน้าอก เอฟ หก นะครับ มันก็จะล็อกขึ้นมานี่เห็นไหมนี่เห็นไหม ก็ผมแนะนำว่าปรับเป็นแค่ล็อกแถวๆคอก็พอ นะครับ อันนี้บน Garena นะทุกคน เดี๋ยวเล่น Warfare สักหน่อย เฮ้ย ด่านอะไรวะเนี่ย
Attackers choose the objective of deployment. Choose your operator.
อุ้ย Garena มีด่านนี้ด้วยเหรอ เฟี้ยวจัดสลัมบอย
People living like they ain't got no mamas. The whole world's addicted to the drama.
Garena มีด่านเยอะ กว่า Steam อีกเหรอเนี่ย
Only subject to the things that'll bring you trauma. Overseas, yeah, we trying to stop the terrorism, but we still got terrorists here living.
นะครับ Delta aimbot เราบอกเลยว่าเล่นบน Garena ได้
K K K. Only have love when
อื ม
Smoke barrage ready.
ตัวตึง
Got to die right.
มาดิ คนไทยก็มาดิไม่เสียว่าอะไรอยู่แล้ว ล็อกเป้าโคตรเหนียวโคตรตึงโคตรอันตรายครับ
Exoskeleton activated!
ยึดได้ง่ายๆอย่างเงี้ย
Stay in the sector is the only way to capture it. Focus on the situation and eliminate enemies each time.
เรียบร้อยแตก แตกครับ แล้วก่อนเลยหนึ่ง ไปก่อนเลยหนึ่ง ไปก่อนเลยหนึ่ง ไม่เสียว่าอะไรอยู่แล้ว
Allied troops launching an assault on Objective Bravo one.
ไปหนึ่ง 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 โคตรโหดกระโดดยิงอ่ะรู้จักว่าทุกคน เรียบร้อย ง่ายจัดอย่างเงี้ย ง่าย ง่ายจัดไปก่อนเลย ง่าย จัด
Strategic beacon ready to deploy.
ง่ายจัด
Artillery barrage ready.
ง่ายจัด ระยะไหนก็ล็อกเป้าหมดนะครับตัวโปรของเราอันนี้ผมเล่นบน Garena นะครับ
Triple blaster charges up!
แต่สโมกก็ยิงทะลุหมดอะครับน้อง ไม่เสียว่าอะไรอยู่แล้ว
Objective Bravo two is ours.
เรียบร้อยครับ เรียบร้อย กระสุนไหม เฮ้ย แม่ เฮ้ย มาดิตบตายอ่ะ
Exoskeleton activated!
ขอเลือดหน่อยเว้ยขอเลือดหน่อยเว้ยไม่ไหวแล้วเว้ย มาดิ โอ้โห บีสองโดนยึด เป็นไงอะระยะนี้ยังยิงโดนอะ
Allied troops neutralizing Objective Bravo one.
โอเครถระเบิดแล้ว สวย เอ๊ อันนี้ล็อกผมปรับแบบสุดนะ reload ก่อนไม่ไหววะ เฮ้ย แม็กหมดเหรอแม็กไม่ได้หมดดิ เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่
Launching grenade!
แตกหมดอะ มานงมานอน easy win อะ มีเสียงเดินเต็มเลยว่ะ
We have taken objective Bravo two.
Guided missile ready.
It's our turn!
รถใหม่ครับ
Grenade on the way!
เฮ้ยมันเยอะเกินว่ะ เออยึดได้แล้วดิ สวย
Time to end this farce.
รถ
Attack with full force and shatter Havoc's conspiracy.
เรียบร้อย มาดิ ยิงแหลกครับผม มา ดิ
Victory in sight. They can't hold much longer.
มาดิ
Objective Charlie one is ours.
ชนะแล้วแหละอย่างเงี้ย ฮู้ยึดได้แล้วเว้ย มาดิโอ๊ย ตายก่อนเลย
Triple blaster charges up! Got one!
Artillery barrage ready.
This is their last line of defense.
Get clear of the blast!
แตกหมดอะ เฮ้ยมาแล้วไง
Objective Charlie two is ours.
แล้วเก็บหมด
We're losing all attention. They don't know I'm in contention, cause I'm gaining their attention, cause I'm making a connection. Lyrics and aggression, got me feeling my attention and my passion, my profession. I'm attacking my action and progressing up. I go off on the enemy, that's what makes them scared of me. Make my plans carefully, then execute them daringly. They say I act recklessly, but that's why I'm effective. See, you can't predict my tendencies, I offer no transparency. Some people think I'm lost, others think I'll be a legend. I'm never gonna stop till I'm one above second, and my thoughts at the top of my mind stay present. Don't let the dream stop.
มาดิ
But it's not about the fame, keeping me sane. So I stay within my lane, feel my blood run through my veins, feel adrenaline, no pain. Welcome all to my domain. So let me break, break, break it all down for you. I ain't never give up, I ain't never take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't so let me break, break, break it
ไม่มีใครเห็นกูเลยเหรอวะ
Strategic beacon ready to deploy.
เป็นรายการมาทำไม มาทำไมเยอะแยะ มาทำไมเยอะแยะ ไปเกิด ไปเกิดไกลๆนู่น
We're running out of troops. Fighting full force is the only way to survive.
เดี๋ยวแล้วเหรอ
Roger that. Artillery barrage incoming.
เดี๋ยวแล้วเหรอ
One objective left.
เดี๋ยวแล้วเห รอ
You're almost there.
เดี๋ยวแล้วเหรอ
Strategic beacon ready to deploy.
โอ้ เร็วๆรีบมารีบมา เออเออ
Give me a hand!
นิดเดียวเองนิดเดียวนิดเดียว
Capture the last sector. We're going to win this.
อุ้ยมีคนมาจากนู้นเยอะวะ
Smoke barrage ready.
We have taken control of a critical objective. Press the attack. Objective Charlie two is under attack.
โอ้ยระเบิดมันลงเยอะเกินว่ะ ยิงจนปวดมือแล้วทุกคน
Target down!
แม่งโคตรเอ้ยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวว้าว
A big win. Operation accomplished.
จบครับ
Solid day's work.
โหยิงแม่งจนปวดมือเลยเฮีย Delta Garena นี่โคตรมันว่ะนะครับอันนี้เป็น Delta aimbot นะครับเล่นได้ทั้งบน Steam และบน Garena นะผมเก็บไปทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบแปด kill ครับก็ไม่โดนแบนไม่โดนอะไรนะครับนะแต่ถ้าคุณยิงโหดอะไรขนาดนี้เนี่ยก็แนะนำว่าให้ safe safe ลงหน่อยละกันนะแต่ที่แน่ตัวโปรเราไม่โดนดักแบนแน่นอน Delta aimbot เล่นได้บน Steam และบน Garena นะครับนะอันนี้เป็นเครื่องการันตีได้เลยก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากอุดหนุนด้วยไปละบ๊ายบาย